การสร้างสมาธินี่เฮาจะต้องแบบว่าเป็นเล่นกับเขาให้เขามีสมาธิก่อนแม่นบ่คะให้ให้ให้เขาอันสนใจเฮาได้เต็มที่ก่อนเนาะสนใจเฮาได้เต็มที่ก่อนแล้วคราวนี้เฮาก็จะเริ่มงานจากงานที่มันง่าย สมมุติว่าสมมุติเนาะคือจั่งเขียนหน้าหนึ่งนี่หน้าหนึ่ง เอ สี่ เลยนี่หน้าหนึ่งสมุดเล่มหนึ่งนี่มันก็สิหลายแม่นบ่เฮาเฮาจะคุยกันเรื่องสมาธิให้มีความอดทนจึงให้มีความเอ่อสนใจได้ดีขึ้นเฮาก็บอกว่าอันมื้อนี้น้องสิมีสมาธิบ่น้อเอาเบิ่งสามบรรทัดนะเริ่มจากน้อยก่อนเนาะสามบรรทัดเบิ่งมื้อนี้สมาธิสิได้สามบรรทัดบ่น้ออ่ะเฮาก็ชมไปพอได้สามบรรทัดเฮาก็ชมว่าอู้เก่งเก่งเก่งนะคะเก่งหลายเก่งหลายมื้ออื่นน่าจะเอาจักบรรทัดนอนะคะสมาธิคือเริ่มจากง่ายนะคะง่ายทำงานจบจบงานได้นะคะจบงานได้และไปต่อได้สร้างสมาธิให้น้องได้ดีขึ้นนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.